สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube เนาะ คลิปนี้เจ๊ตาก็จะวางแนวทางของฮานอยค่ะ ฮานอยมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง ออกทุกวันมีทุกวันเนาะค่ะ รูดสามนอยค่ะ ช่องเจ๊ตา รูดสามนอย จะมีรอบพิเศษค่ะ ห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่ง วี ไอ พี หนึ่งทุ่มครึ่งค่ะ ประวัติของเจ๊ปากแดงค่ะพี่น้อง เจ๊ปากแดงวันที่ยี่สิบหกไม่เดินเนาะค่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าอยู่ไหน ยี่สิบห้าอยู่นี่ ยี่สิบห้าเดิน อ่า ให้เบิ่งจักหน่อยพี่น้องเบิ่ง เบิ่งก่อน คือหลุดดีแท้วะติ เข้า เข้าอยู่ แต่วันที่ยี่สิบหกบ่เข้าเนาะ บ่มา รูดสามน้อยของเจ๊ปากแดง มื้อแลงเดินเด้อ เจ๊ปากแดงมาเป็นคู่เด้อค่ะ มา มาลุ้นกันใหม่ มาเป็นคู่จับมือกันมาเด้อค่ะ เจ๊ปากแดง อ่า เอฟ ซี รอคอยอยู่เนาะ รูดสามน้อยค่ะ รูดสามน้อย เจ็ด วิ่งรูดเพิ่นเจ็ดกับหนึ่งค่ะ สองตัวสี่หาง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง หนึ่งหก หนึ่งห้าค่ะ เพิ่นเจ็ดเจ็ด สามตัวสองหางค่ะ เจ็ดหนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดสอง วิ่งรูด เด่นเจ็ดตัวเดียวค่ะ รองสี่ เอ รองหนึ่ง หนึ่งค่ะค่ะก็ไปว่าสี่เนาะพี่น้อง รองหนึ่งเด่นเจ็ดค่ะ สองตัวเจ็ดสอง หนึ่งห้าค่ะ เพิ่นเน้นให้ สามตัวเน้นหางเดียวค่ะ เจ๊ปากแดง เจ็ดหนึ่งห้าค่ะ ใครจะตามต่อแคปหน้าจอค่ะ มื้อแลงกับเจ๊ปากแดง รูดสามน้อยเนาะค่ะ ฮานอยออกทุกวันเนาะ มีทุกวันค่ะ ฮานอย มีสามรอบ รูดสามน้อยแคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับเจ๊ปากแดง เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ รับชมรับฟังเป็นเพียงแนวทาง มีมา มีไป มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ แนวทางเนาะ เอามาไปต่อค่ะ กราบขอบคุณขอบคุณเจ๊ปากแดงหลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ มาไปต่อลุ้นกันใหม่มื้อนี้รูดสามน้อย แนวทางพ่อเก่งค่ะ แนวทางพ่อเก่งวันที่ยี่สิบหก เข้ายี่สิบห้าเข้าไปอยู่ค่ะ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่หลุด มาไปตามใหม่มื้อแลงค่ะรูดสามนอยเนาะ รูดสามนอยของแนวทางพ่อเก่งค่ะ เอฟ ซี ใครจะตามพิจารณาซ่อมมือแรงรูดสามน้อยของแนวทางพ่อเก่งกับแคปหน้าจอเนาะค่ะแคปหน้าจอไว้ค่ะไปลุ้นกัน ซ้อมๆเบิ่งเนาะ ซ้อมๆเบิ่ง วิ่งรูดค่ะ พ่อเก่งให้มาสี่กับเก้า สองตัวสี่หางค่ะสี่เก้าแปดสี่เก้าศูนย์เก้าหนึ่งค่ะ เบิ้ลสี่สี่ค่ะ สามตัวสองหาง สี่เก้าศูนย์เก้าเก้าสี่ค่ะ วิ่งรูดเด่นสี่กับเก้า สองตัวค่ะ สองตัวสี่ สี่เก้าเก้าศูนย์ค่ะเพิ่นเน้นให้สองหางเนาะ เก้าเก้าสี่สามตัวหางเดียวค่ะเอาแคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อ ไปต่อกับแนวทางพ่อเก่งเนาะค่ะ ใครจะไปต่อแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ แคปหน้าจอไว้ไปเบิ่งพิจารณาเอาพี่น้อง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ต่อไปค่ะกราบขอบคุณขอบคุณแนวทางพ่อเก่งหลายๆค่ะที่ให้แนวทางมาวาง ทางช่องของเจตาเนาะ อสมใจค่ะ อสมใจ กับบ่เข่าเนาะพี่น้องวันที่ยี่สิบหกเนาะ ไม่เดินเลยเนาะค่ะ นี่วันที่ยี่สิบสามฮานอยมีทุกวันเนาะค่ะสี่งวดค่ะที่เจตาให้เบิ่งอยู่นี่เปิดอยู่นี่เนาะ ให้ชัดเจนแน่จักหน่อยถ้าผู้ใหม่เพิ่นเข้ามา จักเข้าจักหลุดเราบ่เห็นประวัติบ่เห็นงวดที่ผ่านมาสว่าเด้เนาะพี่น้องเนาะ เออเปิดให้เบิ่งแน่จักหน่อยอ้าวสี่มือแล้วเข้าอยู่มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ ชัดเจน งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ เอามาไปต่อกับอสมใจรูดสามน้อยค่ะมื้อแลง รูดสามน้อยเนาะค่ะห้าน้อยมีทุกมือ กับขอบบุญขอบคุณอสมใจหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางมาวางทางช่องเนาะ อสมใจรูดสามน้อยค่ะ วิ่งรูดเพิ่นให้มาเก้ากับศูนย์ค่ะ สองตัวเก้าหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์สองศูนย์หนึ่งค่ะ เบิ้ลห้าห้ากับหนึ่งหนึ่ง สามตัวสองหาง เก้าศูนย์สองศูนย์เก้าหนึ่งค่ะ วิ่งรูดเพิ่นกระเด็นทั้งสองตัวเด้อค่ะพี่น้องเด่นเก้ากับศูนย์เนาะวงกลมให้ทั้งสองตัวเนาะค่ะ เน้นเก้าหนึ่งกับ ศูนย์สองค่ะ เน้นสามตัวหางเดียวเนาะค่ะ สามตัวหนึ่งหาง ศูนย์เก้าหนึ่งค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อ ไผจะไปต่อกับ อ.สมใจรูดสามนอยเนาะค่ะ มีปกติ พิเศษปกติ วี ไอ พี ค่ะ สามนอย สามรอบเนาะค่ะ สามนอยสามรอบ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเจ๊ตากราบขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาคอมเมนต์ มากดหัวใจให้เนาะ ทางช่องน้อยๆของเจ๊ตา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ อ.สมใจรูดสามนอยก็แคปหน้าจอค่ะ เราไปต่อค่ะ ไปต่อ ต่อเป็นของเจ๊ตา ของเจ๊ตาก็หลุดไปคือกันกับพี่น้อง หลุดไปขอโทษขออภัย เอฟ ซี เนาะค่ะ หลุดไป ขออภัยหลายๆ สี่งวดค่ะ ฮานอยเนาะ ให้เบิ่งในจักน้อยเนาะค่ะ ประวัติที่มาที่ไปเนาะ เบิ่งจักหน่อย บ่ให้เบิ่งหลายดอกค่ะ เอฟ ซี รูดสามนอยกับเจ๊ตาบ่ค่ะมื้อนี้ พี่น้องป้องปาย <laughs> รูดจังได๋เจ๊ตามันบ่เข้าว่าติ มาไปใหม่ค่ะ มาไปนำเจ๊ตาใหม่ อ่า ไปฮานอยเนาะ รูดสามนอยมื้อแลงสามรอบค่ะ ขอโทษขออภัยบ่เดินบ่คู่บ่มาเนาะ เอามาไปใหม่ค่ะมื้อนี้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดรูดสามนอย วิ่งรูดค่ะ ห้ากับหนึ่ง สองตัวสี่หาง ห้าสาม ห้าสอง หนึ่งศูนย์ หนึ่ง หนึ่งสอง เบิ้ล หนึ่งหนึ่งค่ะ สามตัว สองหาง ห้าหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งศูนย์ค่ะ เด่นเน้นทอกันเด้อค่ะ เจ๊ตาวิ่งรูดห้ากับหนึ่ง หนึ่งศูนย์กับหนึ่งสองค่ะ เน้นสองหาง เจ๊ตาให้ หนึ่งหนึ่งศูนย์ค่ะ สามตัว สามตัว หางเดียวค่ะ เจ๊ตาให้ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะ ฮานอยมีซุมื้อค่ะพี่น้อง ได้ลุ้นกันทุกวันเนาะ ได้ลุ้นกันทุกวันฮานอยเนาะ ของเจ๊ตาก็มีสี่ท่านเนาะพี่น้อง สาม อ.สมใจ แนวทางพ่อเก่ง เจ๊ปากแดงแล้วก็เจ๊ตาพารวยเนาะ ของเจ้าของช่อง มีสี่ท่านค่ะ ที่ผ่านมาแต่กี้มีห้าท่านอยู่ เพิ่นพัก เพิ่นขอพัก ขอบ่ส่งเนาะค่ะ ฮานอยเนาะ เจ๊ตาก็มีรูดสามนอยค่ะ มีเท่านี้เนาะค่ะ เอฟซี ผู้เข้ามาใหม่ค่ะ ผู้เข้ามาใหม่ ถ้าเผื่อบ่ทันได้กดไลค์เนาะ ถ้าชอบค่ะพี่น้อง ถ้าเพิ่นเข้ามาผ่านมาเห็น เผื่อชอบคลิปนี้ทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ ถ้าเพิ่นเห็นเพิ่นชอบก็กดไลค์ค่ะ แล้วก็ฝากกดติดตามเนาะค่ะ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะพี่น้อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของเจ๊ตาเนาะ คลิปนี้ขอให้พี่น้องโชคดีค่ะ ขอให้มีความสุข ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนค่ะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาขอให้มีชัยค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ